คิดแบบคนเก่งระดับโลก เรียนรู้ Mental Model ที่คนเก่งระดับโลกใช้ เพื่อปลดล็อกพลังแห่งความคิดสู่ความสำเร็จ เคยสงสัยไหมครับทำไงคนบางคนถึงคิดอะไรก็แม่น ตัดสินใจอะไรก็พุ่งตรงเป้าความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้เก่งแค่เพราะโชคดีครับ แต่เพราะพวกเขามีเครื่องมือลับในหัวที่เรียกว่า Mental Model ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปเจาะ สี่ Mental Model ที่คนเก่งระดับโลกอย่าง Warren Buffett Elon Musk ใช้จริง เพื่อให้คิดอย่างเฉียบขาด แก้ปัญหาแม่นยำ และมองเห็นโอกาสที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ลองฟังดูนะครับ สิ่งนี้อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดชีวิต สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบางสิ่งบางอย่างที่ทรงพลังมากๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนที่เก่งกาจระดับโลก พวกเขาไม่ได้แค่ทำงานหนักอย่างเดียว แต่พวกเขาคิดต่าง คิดอย่างมีระบบ และนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Mental Model ครับ Mental Model ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือกรอบความคิด เลนส์ที่เราใช้มองโลก เครื่องมือทางความคิดที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น แก้ปัญหาได้ฉลาดขึ้น และมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เหมือนกับแผนที่ที่นำทางคุณไปสู่เป้าหมายนั่นแหละครับ และวันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ Mental Model เด็ด ๆ ที่คนระดับโลกใช้ เพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้ทันทีเลยครับ Mental Model ที่ หนึ่ง Circle of Competence วงกลมแห่งความเชี่ยวชาญ เรามาเริ่มต้นกันที่ Mental Model สุดคลาสสิกของนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก Warren Buffett เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Circle of Competence หรือวงกลมแห่งความเชี่ยวชาญ หลักการนี้เรียบง่ายครับ แต่ทรงพลังมหาศาล ลองนึกภาพวงกลมวงหนึ่งขึ้นมาครับ นี่คือวงกลมที่ล้อมรอบความรู้ ความเข้าใจ และประสบการณ์ที่คุณมีอย่างลึกซึ้ง Warren Buffett บอกว่า เราควรลงทุนหรือทำในสิ่งที่เราเข้าใจอย่างถ่องแท้เท่านั้น ไม่ต้องพยายามเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่อง แต่จงเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงในวงกลมที่คุณอยู่ และเมื่อมีเรื่องไหนอยู่นอกวงกลมของคุณ ไม่ต้องอายที่จะบอกว่า ผมไม่รู้เรื่องนี้ หรือผมไม่เข้าใจเรื่องนี้ ลองคิดดูสิครับว่าสิ่งนี้มีประโยชน์แค่ไหนในชีวิตของเรา แทนที่จะวิ่งไล่ตามทุกเทรนด์ พยายามเป็นทุกอย่างในคนคนเดียว ลองมาโฟกัสกับการพัฒนาความเชี่ยวชาญในสิ่งที่เราถนัดจริงๆไหมครับ เมื่อคุณรู้ว่าวงกลมของคุณอยู่ตรงไหน คุณจะตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้น ลดความเสี่ยงลง และเพิ่มโอกาสในการทำผลงานที่โดดเด่น จงใช้เวลาสร้างวงกลมของคุณให้แข็งแกร่ง และจงกล้าที่จะบอกไม่กับสิ่งที่คุณไม่เข้าใจอย่างแท้จริง นี่คือรากฐานของความมั่นคงและประสิทธิภาพในทุกๆ ด้านของชีวิตเลยครับ Mental Model ที่ สอง First Principle Thinking การคิดจากหลักการพื้นฐาน มาต่อกันที่อีกหนึ่ง Mental Model ที่ทำให้คนอย่าง Elon Musk สร้างนวัตกรรมที่พลิกโลกอย่าง SpaceX และ Tesla นั่นคือ First Principle Thinking หรือการคิดจากหลักการพื้นฐาน นี่ไม่ใช่แค่การคิด แต่มันคือการถอดรื้อทุกสิ่งทุกอย่างลงไปถึงแก่นแท้ ราวกับว่าคุณเป็นเด็กอายุ ห้า ขวบ ที่กำลังถามคำถามว่าทำไม ซ้ำแล้วซ้ำอีก คนส่วนใหญ่มักจะคิดแบบเปรียบเทียบ หรือ analogical thinking คือการคิดโดยอ้างอิงจากสิ่งที่เคยมีอยู่แล้ว เช่น รถยนต์ไฟฟ้าแพงเพราะแบตเตอรี่แพง แต่ Elon Musk ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ เขาถามว่าแบตเตอรี่ทำมาจากอะไร ส่วนประกอบของแบตเตอรี่มีอะไรบ้าง เราจะหาส่วนประกอบเหล่านั้นได้ในราคาที่ถูกลงไหม เราจะประกอบมันขึ้นมาใหม่ในวิธีที่แตกต่างออกไปได้ไหม ผลลัพธ์คืออะไรครับ เขาสามารถลดต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ได้อย่างมหาศาล และนี่คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้เทสลาประสบความสำเร็จ การคิดแบบ first principle คือการรื้อถอนสมมุติฐานทั้งหมดที่เรามีออกไป แล้วเริ่มตั้งคำถามจากศูนย์ เราทำสิ่งนี้เพราะอะไร ทำไมต้องทำแบบนี้ มีวิธีอื่นที่ดีกว่าไหม มันคือการท้าทายสิ่งที่เคยเป็นมา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตของคุณสิครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายส่วนตัว ปัญหาที่ทำงาน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือหลักปราณพื้นฐานของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วคุณจะพบว่ามีโอกาสใหม่ๆ วิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่มากมายเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้เลยครับ มาถึง Mental Model ที่ สาม ที่ผมอยากจะแนะนำครับ นั่นคือ inversion หรือการคิดกลับด้าน นี่เป็นแนวคิดที่ Warren Buffett และ Charlie Munger มักจะนำมาใช้ โดยเฉพาะ Charlie Munger ที่บอกว่า สิ่งที่เราต้องการรู้คือเราจะตายได้อย่างไร ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันคือการคิดแบบย้อนกลับ แทนที่จะถามว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ลองถามกลับมันว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ล้มเหลว แทนที่จะถามว่าฉันจะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตได้อย่างไร ลองถามว่าอะไรคือสิ่งที่สามารถทำให้ธุรกิจนี้ล้มเหลวได้ การคิดแบบ inversion ช่วยให้เรามองเห็นข้อผิดพลาด ข้อจำกัด และอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ชัดเจนมากขึ้น เมื่อเราเห็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เราก็จะสามารถวางแผนป้องกัน หรือแก้ไขได้ก่อนที่ปัญหาจะเกิดจริง มันเหมือนกับการมองเห็นหลุมพรางก่อนที่เราจะตกลงไปนั่นเองครับ ลองใช้ inversion กับเป้าหมายของคุณสิครับ ถ้าคุณอยากสุขภาพดี ลองถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันสุขภาพแย่ลง ถ้าคุณอยากมีความสุข ลองถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันไม่มีความสุข การระบุและหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตราย มักจะนำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ได้เร็วกว่าการวิ่งไล่ตามความสำเร็จแบบสุ่มสี่สุ่มห้าครับ มาถึง Mental Model สุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำครับ นั่นคือ Occam's Razor หรือหลักความเรียบง่ายของ Occam หลักการนี้กล่าวว่า เมื่อมีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์หนึ่งคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุด มักจะเป็นคำอธิบายที่ถูกต้องที่สุด ในโลกที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยข้อมูลท่วมท้น Occam's Razor เป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง คนส่วนใหญ่มักจะมองหาคำตอบที่ซับซ้อนซ่อนเร้น เชื่อในทฤษฎีสมคบคิด หรืออธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยปัจจัยมากมาย แต่บ่อยครั้งที่คำตอบที่ถูกต้องที่สุด กลับเรียบง่ายที่สุด ลองนึกถึงปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่สิครับ มีกี่ครั้งที่เราพยายามคิดหาคำตอบที่ซับซ้อนเกินจริง แต่สุดท้ายแล้วทางออกที่ง่ายที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ได้ผล Occam's Razor สอนให้เรามองหาสาเหตุที่ตรงไปตรงมาที่สุด วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด และคำอธิบายที่ตรงประเด็นที่สุด มันคือการตัดทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วมุ่งเน้นไปที่แก่นแท้ของปัญหา ในการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ ความสัมพันธ์ หรือการเรียนรู้ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุดของสถานการณ์นี้ หรืออะไรคือวิธีแก้ปัญหาที่ตรงไปตรงมาที่สุด คุณจะประหลาดใจว่าบ่อยครั้งที่คำตอบนั้นอยู่ตรงหน้าคุณมาตลอดเวลา แต่เราแค่มองข้ามไปเพราะความซับซ้อนที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Mental Model ทั้ง สี่ ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ Circle of Competence First Principle Thinking Inversion และ Occam's Razor นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครื่องมือทางความคิดที่คนเก่งระดับโลกใช้ แต่เป็นส่วนที่ทรงพลัง และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงทันที ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า Mental Model ไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษ แต่มันคือเครื่องมือที่คุณต้องหยิบมาใช้ ฝึกฝนและทดลองในชีวิตจริงของคุณ เริ่มต้นง่ายๆครับ เลือก Mental Model ที่คุณรู้สึกว่า resonate กับคุณมากที่สุด แล้วลองนำไปปรับใช้กับสถานการณ์เล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันของคุณดูครับ การพัฒนาตนเองไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันคือการเดินทาง การที่เรามีกรอบความคิดที่แข็งแกร่ง จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมองเห็นโลกในมุมมองที่กว้างไกลยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนครับ จำไว้นะครับว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการพยายามอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการคิดอย่างมีคุณภาพด้วย เพราะฉะนั้นจงลับคม Mental Model ของคุณอยู่เสมอ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วเราจะมาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ